อันนี้อันนี้เราจะได้เล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหลเอ้าตัวมันเดินไม่ไปอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ฮัลโหล
อันนี้มันเป็นหน้าล็อบบี้ก่อน
แอมมี่แอมมี่อยู่ไหนอ่ะ อันนั้นใคร
ไม่เห็นจริงอ่ะ
อ้าวอยู่ข้างบนนี่เหรอ แล้วใครเต้นอยู่ข้างบนนั้นน่ะ แอมมี่โยก
น่าจะเป็นท็อปบอร์ดแหละ
แอมมี่โยกหัวให้ดูหน่อย โยกหัวให้ดูหน่อย
ไม่ได้
โยกหัวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอไปหา
ต้อง ต้องปรับปุ่มก่อนน่ะ
อืม ตรงไหนวะที่มันมีไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้
นี่ปุ่ม มันมันมันชื่อว่านี่ไงมันอยู่หน้า basic เลยแล้วมันเขียนว่าเมนูว่า I learn and and speak อ่ะ แล้วกดติ๊ก enable แล้วมันจะโยกอย่างนี้ได้เนี่ยโยกหัวอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวดูก่อน ก็โง่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปหาที่ที่หลัง
เพื่อนเดินมาใส่แว่นด้วย นี่ดูดิเต้อย่างเงี้ยด้วย โอ้เสียงมันบักแล้วเนี่ย
เป็น สี่
อ้าวเข้าเกมแล้ว ต้องแบกกันด้วยนะเล่นไม่เป็นแล้วเพิ่งมาเล่นเกมแรกเนี่ย
ใช่ ไม่ได้
โอ้ดูดิฆ่าคนไปหกสิบกว่าคนแล้วอ่ะ เสียงเสียงมันบั๊กแล้วตอนนี้โปรแกรมเหมือนจะ error
ใช่
โอ้เมื่อกี้คนเมื่อกี้เป็น top board ใช่ไหมอ่ะคนที่มามาเดินหาเราเมื่อกี้
เล่นกับคนอื่นก็เป็นแบบ ใช่ใช่
แล้วใครโดดอ่ะ
ปวดเลย ก็วะ
มันมีโดดสิมันบอกว่าเลขหนึ่งโดด มีไปดีลุย
เฮ้ยอย่าเพิ่งโดดได้ปะ
มีจะลงหรือยังอ่ะ
ไม่โดดนะ
เอา รอด้วย
ก็มาอยู่ไหนวะ
ยังไงเราตามมาแล้วฮัลโหล ลงมาเป็นสีชมพูเลยอ่ะ
ซ้ายขวา
โอ้ยเสียง
ไปไหนดีวะ
เราลงในน้ำนี่ไหม ฮัลโหล ไปไหนแล้ว
ไหนวะ
นี่ไงเรากำลังลงไปในน้ำเนี่ยเมืองน้ำเนี่ย โอ้กระตุกอะกระตุก
ดูทำน้
เนี่ยเมืองซากปรักหักพัง
ำลิงเกมนี้มันต้องปิดไมค์เล่น
ฮัลโหลไมค์มันพังเหรอ
ไม่ได้พังแต่ว่าไม่รู้อ่ะ
เสียงเสียงมันมันช็อตช็อตยังไงก็ไม่รู้มันอืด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 ด้วยเมื่อกี้ โอ้ยเนี่ยค้างค้างค้าง
ก็พี่มันกระตุกอะ
เอ้ยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะปืนทอมฉัน
คอม
ปืนทอมมี่
คอมมันขังไหมอยากรู้
เฮ้ย ได้ลูกบอลมาด้วย เฮ้ยลูกบอลไฟตุ้ม ได้ปืนคิดด้วย นี่ลูกบอลอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขี่ลูกบอลได้ด้วย มีเอเคดอกด้วยอ่ะ ดูดิปืนเต็มเลยมี
คืออะไรไม่รู้ว่าเก็บมั่ว
เราได้ปืนอะไรมาไม่รู้เราขี่ลูกบอลอยู่
เออเก็บมั่วๆไปก่อน
เฮ้ยในหมวกก่อน เอ้าหมวกมันบังอ่ะต้องปิดนี่ก่อน เดี๋ยวต้องปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวหมวกมันไม่สวยมันบังหมวกนี่ก้อนหมวก
โอ้ยโอ้ย
เออวันนี้ได้เห็นหมวกเป็นอย่างนี้เท่ๆอันนี้คืออะไรอ่ะ magazine อะไรอ่ะคืออะไรเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้
ดีดิ
โง่หรือเปล่า ก่อน
อยู่ไหนอะ
ยังไงอยู่ข้างหลังนี่ไงขี่ลูกบอลอยู่เจอปืนลูกซองด้วย
ไม่
ซองมาเล่นดีกว่า เราก็ทิ้งกระสุนนี้ไม่ใช้ออกไป อ่า
ไม่คิดหมดเลย
นี่เราขี่อันนี้ด้วยเราขี่ลูกบอลดูดิมาดูดิ
เฮ้ย หากระเป๋าก่อน
ได้กระเป๋าช่องแล้ว ก็เลยอะชาโดว์
เออนี่
เฮ้ยเราได้ skill อะไรไม่รู้มี skill ด้วยเหรอ เครื่องจะค้างพังกันเนี่ยเอ้ยมีห่วงยางด้วย เก็บห่วงยางมาแล้ว
เป็ด
เอ้ยมีคนยิงเรา
ยิงได้มันเป็นบอทอะ
แตกเลย มัน auto ยิงเองอ่ะมัน auto ยิงเองเลยอ่ะ เฮ้ยเราทำไงเราทำยังไงให้มันไม่
มีเอวอลด้วย
auto อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
อยู่ดีมันก็มันก็ auto ยิงเองเลยเราไม่ทันได้
ไม่รู้
อันนี้เลยเอาเอาค้าง
เฮ้ย
คนยิงเหรอ ขี่ห่วงยางเหมือนเราเอ้ยขี่ลูกบอลเหมือนเราเลย แล้วมันวิ่งได้กับลูกบอลนี่ไหมเนี่ย
มีไอวอลด้วย
กลัวมัน
เอาไอวอลปะ
กดกดแล้วมันก็ กดไปโดนปุ๊บมันปาออกไปเลยอ่ะไม่ทันได้ยิงเลยยังไม่ได้ตั้งเลยอ่ะ
ไหนวะ
เสียงอะไรมีมีมีคนอยู่ข้างหน้า
คนนะ
มันจริงๆหรอ เป็นเขารวยจังเลย
บอท
โอ้ยโอ้ยมีบอทด้วยเหรอ
เป็นบอทอะ ใช่ นี่นี่คือเริ่มเล่นมาคือเป็นบอทเลยอะ
บอทเลยเหรอ ทีแล้วเลยได้ฝึกเล่น
เธอ
นี่คืออะไรเนี่ย magazine เก็บอะไรมาไม่รู้มั่วซั่วหมดเลย มีปืนอะไรอ่ะเฮ้ยอันเบลเลอร์เลย ปืน bomb หรือเปล่า
ไหนอะ
นี่อันเบลเริ่มเลยปืน ดูดิ
แต่เกมนี้วิ่งช้ามากอะ
โอ้โหปืนเลเซอร์มี scope ไหมเนี่ยอย่างอันนี้เออเออเลยไม่รู้น่าจะมี scope ใช้ ไอ้อันนี้อะไรเนี่ยนี่คืออะไรอะ teleport
เก็บมั่วๆไปเถอะ
ปึ๊บ ปืนเต็มไปหมดเลย
เก็บทุกอย่างอะมันเก็บให้เอง
เฮ้ยใครมา เราไม่มี scope อ่ะหาที่ไหนอ่ะ มี scope ใช้
ตามพื้นนั่นแหละ
เฮ้ยตกใจนี่ตัวอะไรเนี่ยเห็ด
ไม่บอกอ่ะ เฮ้ยกินอันนี้ดิตัวใหญ่ ใช่ใช่กินเห็ดกินเห็ดกินเห็ดตัวใหญ่
ทำไม กินเนาะกินยังไงอ่ะก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
คืออะไรอ่ะเปิดใช้แล้วมันมีอะไรออกมาแล้วเนี่ย ตู้วาร์ปหรือเปล่าไปนาเนียเปล่า
อะไร
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
บนฟ้าเห็นเปล่า
ฮะ เอาขี่ฮอมาแล้วเหรอ
นี่ไง
เกมมันเดินปุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย
เกมมันปุ๊กปิ๊กจังเลย
เฮ้ย
อะไรอะไปไหนแล้วอ่ะ แต่ไม่เราจะช้อนเราต้องรีโปรแกรมก่อน ไม่มีคุกด้วยคุกคืออะไรอ่ะ โอ้คุกคือการกดสลักระเบิดกดสลักระเบิด
ชุบชีวิตไง มันจะ เวลาเพื่อนตายจะมีเหรียญขึ้นมา โอ้ย
แล้วเมื่อไหร่เราจะยิงคนสักที
บอลลูนแฟบอะ ไปสิ
เราไม่มี scope เรามี scope red dot เดินมาดิดูเดินดิ ห่วงยางด้วย
โอ้โหอะไร โอ้ยแป๊บนึงดิโอ้ย
นี่มันเอ้า บอลลูนพัง เฮ้ยมีคนว่ายน้ำมา อ้าว มันยิง auto อ่ะ ตายเลย บอดว่ายน้ำมาเหรอแต่มันเจอคนด้วยไม่ใช่เหรอตอนอยู่ล็อบบี้อ่ะ
เราสามารถ อุ๊ย นี่ไหนไหนวะ
นี่มีคนอยู่ข้างบนบนฟ้า
บนฟ้า
เก็บแล้ว อู้แต่ตัวไปเลยเขาก็ยิงเราง่ายดีถ้าเราตัวสูงอ่ะ เอาตายแล้วเราตัวสูงก็ไม่ดีดิ
โคตรใหญ่
โอ้ ดูเราโยกหัวดิ เจิบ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 
มันยกไม่ได้
แล้วเราเปิดเปิดเมนู
กดตรงไหน
กดเมนูตามเราดิกดลูกเฟืองก่อน เราไปแอบก่อนดีไหมตัวใหญ่
โอเคฟันเฟือง
กดฟันเฟืองนะ
ตรงไหน
แล้วก็ basic ซ้ายบนใช่ไหมแล้วก็เลื่อนลงมา
เนี่ย
ลงมาข้างล่างที่เขียนว่าอะไร stand setting อ่ะที่เขียนว่า L อ่ะ L E A N N E E E K อ่ะ
ตรงไหน
เลื่อนลงมาเรื่อยๆดิ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอันที่แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
L นี่เราถ่ายให้ดูอ่ะโอเคส่งมาใน Facebook ก็กันโอเคไหมง่ายดี อืม แป๊บหนึ่งนะส่งแป๊บ เออ
ทำไมต้องเยี่ยวตัวเยี่ยวตัว
เออ
เฮ้ยตัวมีเล็กแล้ว
อะไรหรอ นี่เราส่งเราจะส่งไปใน Facebook
ตัวแฟบ
อ่า
ลงไหม
ส่ง ส่งไปแล้วนี่ไงอันนี้เมนูนี้แล้วมันย่อทำไมเนี่ย จึ๊บจึ๊บหัวโยกไปแล้วเนี่ยดูดิโยกยิงด้วย
เดินอ่ะ
จึ๊บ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 
ได้แล้ว
เอ้ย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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
มันต้องอย่างนี้
อะไรเราต้องสลับกัน ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ
เพราะเธอนิ้วเป็นตะคริวแล้วอ่ะเมื่อไหร่เราจะได้ไปยิงคนอะวงมาละ
ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว มีไม้กระบองเอาเอากดไม้กระบองออกมาไม่ได้อ่ะ เอามันออกมาเอง ไปเลยมี มาเปล่า กลัวจังเลย คนแบกเราแล้วแรงชิเวอร์ไม่เมื่อกี้เราได้สโคปพาโคบมานี่หว่า ใส่อันนี้ นี่สโคปอันเบลเลอร์เลย
โอ้
อยากได้สโคปไกลกว่านี้อ่ะ อันนี้มันเล็กไป
สโคปอะไร
นี่ scope แปด scope สิบห้าไหมอ่ะเรา
อันนี้ก็ไม่มี
เราได้ปืนเลเซอร์มา เออ red zone red zone มาฮัลโหล
ไม่มีสโคป อ่ะ
เราได้อะไรมาด้วยเทปพันแผล
ไปไหนวะ เราเราควรเราควรเข้าบ้านดีกว่ามั้ง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั่นตัวอะไรอ่ะ เราเป็นผู้
รู้อ่ะแต่ว่าถ้าตีมันมันจะให้ของ
เรา จริงเหรออีกอะอุ้ย red zone มาตกมาแล้วเราจะยาวไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยตกต่อหน้าเลยเสียงค้างเลยเมื่อกี้ เนี่ยเทโพลิงโอ้มันจะให้ของจริงป่ะเด้งเครื่องหวึงเลย มันไม่ให้ของมันพำเราเด้งดึงเนี่ย รอด้วยรอด้วย red zone โอ้ยไม่รอเลยไม่รอน้อยเลยเอาเข้าบ้านก่อน
ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้เสียงพังไม่มีรถนับด้วยใส่รถเหรอ แล้วปิดของ auto ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวปิด
ไม่รู้อ่ะแต่มันยิงให้ auto เลย
เอ้ยนี่ไง pick up เออ pick up ไงปิดแล้วปิดเก็บของ เราจะไม่เก็บปืน
ไปเถอะ มีรถด้วยขี่รถดิ
นี่คืออะไรอะ auto pick up
เอาอันนี้ ก่อน อันนี้
อะไรอะวีโคโลเหรออิง
ไป
แค่ตัวเล็กๆเอ้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงมัน อ้าว
เรายังไม่ได้ยิงเลยปืนมันยิงไปเอง
จะยกมันซะหน่อย
เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยคนคนจริงๆอันนี้เปล่ากูแตกแล้ว
คนหรือบอท
บอดหรือเปล่า มีเครื่องบินมามีข้างบนมีเครื่องบินมา คนหรือเปล่าคนขับเครื่องบินหรือเปล่าข้างบนนั่นน่ะ
มันเป็นไรวะ
โอ้ ไม่มีคนขับเครื่องบินข้างบน
ไม่
ยิงไม่ได้อ่ะ
นี่ไงมันให้ยา มีด้วยไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก่อนเรายังงงกับอันนี้อยู่เลย มันยิงเองได้ไงก็ไม่รู้
มาแล้ว
ทำไงมันไม่ยิงเองอ่ะ
ไม่รู้ มันต้องปรับตรงไหน
อืม เพื่อนมาเพื่อนก็ไม่สอน นี่ไงไฟหมด
โอ้โห เพื่อนก็เล่นวันแรกเหมือนกันนะลูยังไม่รู้เอี้ยวตัวตรงไหนวะ
ฮัลโหล มันยิงเองเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรวงบีบฮัลโหลเร็วเข้าวงเร็ว วงเข้าวง
วงอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก็มีคนโทรมา
วิ่งช้าจัง
โทรมา
ไว้เข้าวงก่อนเถอะ โอ้ยวิ่งเร็วอ่ะ ด้วย ตกเขานะ
โหลเรามาแล้วเอาเราวิ่งไปไหนเนี่ย เราไปเปิดประตูบ้านให้พ่อมา โอ้เสียงมันเออเออแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เอาเสียงเฮลิคอปเตอร์ของเธอเหรอ โอ้โคตรดังเลยเฮลิคอปเตอร์
ใช่
มันยี่บินไปไหนศัตรูได้ยินหมดเลย
นี่ไง ใช่ไม่มันไม่ได้แค่เห็นเอ้ยมันไม่ได้แค่ได้ยินนะมันเห็นด้วย
มันเห็นด้วยเหรอ
มันจะเป็น
เราเจอลูกซองใหม่
เห็นดิ
ซองนี้
มันจะเป็นขอบฟ้าฟ้า เฮ้ย scope สองแล้ววะ
นี่คืออะไรอ่ะ เราเจออะไรไม่รู้ skill มันมี skill อะไรไม่รู้
เฮ้ยนี่ scope สอง
ไม่เราเจอซองควงด้วยดีไหมอ่ะ
พี่เราเก็บปืนนี่มาตอนไหนอ่ะ
ฮะ เราเจอ
ปืนผิด
เราเจอซองควงด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ skill อะไรไม่รู้ อุ้ยดึงได้ด้วยโอ้โห อ้าวค้างเลย เราได้ skill มามันมีให้เรียน skill ด้วยซุ่มที่สูง โอ้ยเจ๋ง นี่เราไปอยู่ที่สูงได้เลยเราเมื่อกี้เก็บ skill มาเก็บแทนห่วงยางอะห่วงยางมาว่ายน้ำ นี่งั้นเราขึ้นที่สูงได้ด้วย
หมอเรือ
น้ำหมอย
มันมีจำกัดอ่ะ
แต่ต้องหา scope ก่อนไม่มี scope เฮ้ยมีคนมามีคนมาซ้ายมือมีคนยิงปืน เจเจอร์ คนยิงยาว
เข้าวงก่อนเถอะ
เจอบีบแล้วเหรอ
อุ๊ย ไป
ห้องพันยาเขาเปล่า อุ้ยมันยิงปืนใส่
อุ้ย
ฟัง เรามาช่วยแล้ว
ฝั่งมันยิงกันหรือเปล่า
วิ่งกันเหรอ เราด้วย
มา
Marking target
เอ๊
เอาไปแจ
location.
ะ
กอะไรก็ไม่รู้ นี่เราบินไปแล้วเราด้วย
ไปอยู่นี่ คน
คนเหรอเฮ้ยหลังมีคนยิงเรา
คนนี่
เฮ้ยเราโดนยิงช่วยด้วย
โอ้โอ้ค่ะ
เฮ้ยเราโดนยิง ได้จะโขบแล้ว
มา
ดาวโหแป๊บนึงอย่าไปช่วย เราได้สโคปสองมา
มันดาวหนึ่งแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงเมาส์มันหลอน เฮ้ยไม่ยิงปืนใส่เรา
โอ้เจอโคน่ะ
เราแล้วเราเลี้ยว
ยิงมันยิงมัน ซ้ำมัน
มันตายไหมอ่ะ
ขนาดคอมยังเออดูทัวร์ เพื่อนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าตายเลย งาเออเลยมันกระตุกด้วยอ่ะ ตายแล้ว คนนี้เขาเก่งจังเลย
จริงเวลามีคนมันจะ
เนี่ยเขาอุ้มน้องมาด้วยอุ้มน้องมาชุบน่ารักจังเลย แต่ว่ามันเออเออไงไม่รู้
มันต้องสุ่ม
น้องเด้งขึ้นมาแล้ว ออกยังไงอ่ะ
และเป็นที่แปด
ออกตรงนี้เหรออ๋อ
กดออกเลย
ออกแล้วเราจะเสียอะไรไหม ออกไงอ่ะเอาออกแล้วโอ้ยโอ้ยเสียงค้างเสียงค้าง
แล้ว
โอ้ได้คะแนนด้วย ได้ตังค์ด้วยโอ้โหผ่านภารกิจด้วย อย่างนี้นี่เองกลับสู่ล็อบบี้ Sausage Man กอชิล่าด้วย โอ้เราขึ้นแรงแล้วบอล เอา โอ้เราได้อะไรไม่รู้